กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้านะครับได้มาเช่าวัตถุมงคลจากทางร้านนะครับ ก็จะเป็นกุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่น2นะครับบล็อกพี่ยอดชายนะครับตรงนี้ก็จะมีติดรางวัลนะครับจากงานสามพรานนะครับ แล้วก็จะมารีวิววิธีการห่อนะครับให้กับลูกค้าดูเบื้องต้นนะครับ สิ่งแรกก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ อย่างแรกเลย มีฟูกนะครับ แล้วก็ฟองน้ำนะครับ สำลี กล่องโฟม เดี๋ยวเราก็จะมาลงวิธีการห่อกันนะครับว่า ห่อลักษณะแบบไหนนะครับ คือต้องบอกว่าค่อนข้างมีความเสี่ยงแต่ลูกค้าเนี่ยก็ยอมรับในความเสี่ยงนี้ได้นะครับ เราก็จะมาอุดฐานก่อนนะครับ เอาสำลีอุดที่ฐานก่อนให้ดูแน่นหนา จากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้พันที่ตัวนะครับให้แน่นแล้วก็จะพันทั้งองค์นะครับ ใช้สำลีนะครับในการพันค่อยๆพันไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พันไปให้หนาเลยนะครับ แล้วก็ใช้เทปกาวนะครับ เทปใส พันเลยครับ พันให้หนาๆพันไปเลยครับ หลายๆทบนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาพันด้วยฟูกนะครับ มาพันฟูกอีกทีหนึ่งหลายๆชั้นเลย แล้วก็แปะด้วยเทปใสนะครับ ให้แน่นหนา ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ พันให้รอบเลยครับ ให้หนาๆเลย ต้องพยายามนะครับ พันให้หลายๆชั้นนะครับ จะค่อนข้างที่จะโอกาส แตกหักได้ยากครับ มีความเสี่ยงน้อยนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยก็ยอมรับในความเสี่ยงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งหัวท้ายเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะให้แผ่นกันกระแทกนะครับ พันอีกชั้นหนึ่ง เราก็จะมาใส่กล่องโฟมนะครับ ใส่กล่องโฟมให้เรียบร้อยนะครับ ให้พอดีนะครับ อย่าให้ขยื่น แล้วก็ใส่ใบให้กับลูกค้านะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมกล่องไปรษณีย์นะครับ ผมจะใช้กล่องขนาดเบอร์ 5 นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับ ที่มาอุดหนุนทางร้านนะครับ โอนตังมาให้ก่อนเลยนะครับ หลักแสนนะครับ โดยที่ยังไม่เห็นของเลย ผมก็พยายามจะห่อให้ดีที่สุดนะครับ ให้กับลูกค้าขอบคุณนะครับ